สวัสดีค่ะ ผู้มีบุญบารมีทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเชตามก็จะพูดเรื่องราวของเบี้ยแก้เบี้ยครูนะ ใครที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่มีนะฟังทางนี้ แต่ตอนนี้นะสำหรับเชตามเองไม่ได้มีจำหน่ายเป็นชิ้นนะคะ ก็คือมาทำเพื่อให้รู้จักเบี้ยแก้เบี้ยครูและก็ใครที่สนใจนะอยากจะสั่งนะสั่งผลิตนะ10 ชิ้น 20 ชิ้น 30 ชิ้นนะคะก็ทักทายมาก่อนนะทักทายมาก่อน นะวันนี้นะใครที่ยังไม่รู้จักเบี้ยแก้เบี้ยครูฟังทางนี้นะคะในสมัยโบราณนะคะใครที่ถูกคุณไสยมนต์ดำโรคร้ายภัยพิบัตินะเนี่ยคล้ายๆกับตอนเนี้ยเมื่อก่อนก็จะเป็นโรคห่ากันเนาะโรคห่าโรคติดเชื้อที่รักษาไม่ได้หรือว่าโดน ผีร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่กันเขาก็จะต้องใช้แบบนี้เป็นเบี้ยแก้เบี้ยครูจากครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็วิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนาะแบบเป็นส่วนรวมหรือเจอสภาวะสถานการณ์คับขันในหลายๆอย่างเนี่ย ในเมื่อก่อนเนี่ย นะพระเกจิครูบาอาจารย์นะผู้ที่มีองค์ความรู้สมัยก่อนจึงได้คิดทำเครื่องรางขึ้นมานั่นคือเบี้ยแก้เบี้ยครูนะแต่ในปัจจุบันการแก้ไขปัญหาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะปัญหาจะลึกลับซับซ้อนนะเงื่อนงำมากมายนะ คนตัวหนักขึ้นนะท่านอาจารย์ของเราจึงได้พัฒนา อุปกรณ์ช่วยแก้นะกับสถานการณ์แก้กับสถานการณ์นะฮะ ต่างๆให้ดีทวีคูณยิ่งขึ้นนะวางโครงข่ายเชื่อม ชิ้นงานพลังทุกชิ้นแบบอัตโนมัตินะเบี้ยแก้สู่เทพเทวา คือจะบอกว่า เบี้ยแก้ทั่วๆไปก็จะมีประหลอดนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแต่ในเบี้ยแก้เบี้ยครูตรงนี้นะมีมากมายมีมวลสารมากมายและมีการวางโครงข่ายพลังเพื่อเชื่อมกับเครื่องพลังงานหินด้วยซึ่งมันคือความพิเศษขึ้นมาอีกเพื่อให้ทันยุคทันสมัยกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคน นะที่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือต้องใช้ Facebook Live ใช้ YouTube ใช้อะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีคลื่นต่างๆเหล่านี้มา ถ้าเราไปใช้เบี้ยแก้เบี้ยครูในโบราณนะก็มันจะไม่มีคลื่นพลังอะไรที่จะออกมาต่อต้านกับพลังงานของนวัตกรรมแล้วก็พลังงานลบพลังงานร้ายในตัวของมนุษย์ได้ทันท่วงทีนะเพราะงั้นแล้ววันนี้นะ ในโลกนะปัจจุบันนะซึ่งตอนนี้ทั้งเมืองไทยและทั่วโลกเจอวิกฤตนะหากนะเรามีสิ่งนี้จะทำให้เรามีโอกาสเสมอในวิกฤตนะปัจจุบันนะก็กลายเป็นคนเหนือคนนะคนเหนือคนก็คือว่ามันจะมีพลังงานพิเศษไปครอบครองด้วยนะเพราะว่าเบี้ยแก้ยุค 5G นะเบี้ยแก้สู่เทพเทวานี้นะเป็นเบี้ยแก้ในกรอบแปดเหลี่ยม นะในกรอบแปดเหลี่ยมก็คือมีเรื่องของการวางฮวงจุ้ยนะไปให้กับทุกคนด้วยนะเพราะงั้นเบี้ยแก้นี้นะใครที่ยังไม่มีนะใครที่ยังไม่มีแต่จริงๆแล้วตอนนี้แต่ไม่ได้ มีจำหน่ายนะแต่วันนี้ชิ้นงานของท่านอาจารย์เนี่ยชะจำจะมาเล่ามาบอกนะให้ฟังเรื่อยๆแต่ ตรงนี้นะจะเหมาะกับคนที่ ต้องการจะเปิดเพจต้องการจะมีอาชีพนะคนที่ต้องการจะมีอาชีพแล้วจะนำชิ้นงานนี้นะนำไป บอกต่อนะก็สั่งมาเป็นทีละ ถ้า10ชิ้น20ชิ้น30ชิ้น50ชิ้น100ชิ้น นะก็ทักทายมานะไปที่ Line แอดนะของผ้ายันกุมารอินแล้วไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะแล้วเดี๋ยวถามมานะเดี๋ยวเราจะแจ้งไปว่า10ชิ้นนะราคาเท่าไหร่20ชิ้นเท่าไหร่30ชิ้นเท่าไหร่100ชิ้นเท่าไหร่ทุกคนก็นำไปทำการตลาดได้เลยแต่ในส่วนตัวในเพจผ้ายันแล้วเนี่ยไม่ได้มีจำหน่ายนะเพราะงั้นคุณก็จะกลายเป็นเจ้าของชิ้นงานเบี้ยแก้ไปเลยนะก็ลองดูนะใครที่ปรารถนาตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นยุคที่มันจะต้องแก้ไขตรงนี้ก็จะทำให้ทุกคนนะได้นำตรงนี้ไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยนะโอเคฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะก็เป็นชิ้นงานของผู้มีบุญบารมีมากนะเป็นชิ้นงานที่มีพลังงานจริงๆนะแล้วก็เป็นชิ้นงานที่เข้ายุคเข้าสมัยนะกับโรคเชื้อโรคต่างๆแล้วก็เรื่องของคนที่ตัวหนาตัวหนักแล้วก็โกรธกันง่ายทะเลาะกันง่ายโทสะกันง่ายตรงนี้ก็ต้องเอาไปแก้ไขวิกฤตนะทางเศรษฐกิจในบ้านของตัวเองวิกฤตในเรื่องราวของตนเองอันนี้ก็แก้ไขได้ด้วยนะ ฝากเอาไว้นะคะสาธุบุญบารมีของทุกๆท่านนะที่ได้มาเห็นคลิปนี้เนาะก็น้อมบารมีท่านอาจารย์ ท่านกุมารอินทร์ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านพญานาคเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านฤาษีนะที่ได้ร่วมกันสรรสร้างกุมารองค์ใหม่เกิดมาในประเทศไทยนี้นะก็คือท่านกุมารอินทร์มาอำนวยอวยพรให้กับมนุษย์นะคนไทยโดยเฉพาะคนไทยตอนนี้เนาะให้ปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดย ธรรมแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นนะขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาและปักหมุดนำพาตนเองเข้าถึงกระแสมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ